ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงใช้แบตเตอรี่ของยี่ห้อ STR นะครับ วันนี้ทางร้านเรามาจัดโปรโมชั่นในราคา 1,990 บาท จัดส่งฟรีให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้าน พร้อมชำระเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ กับของแถมตามภาพที่ได้เห็นให้ไปหมดเลยนะครับ กับชุดนี้ เรามาดูที่ตัวสินค้ากันเลยนะครับ ปืนตัวนี้นะครับจะเป็นระบบดูดน้ำจากถัง หรือคุณลูกค้าจะไปดูดน้ำจากบ่อก็ได้นะครับ ใช้ล้างรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ทำความสะอาดพื้นนะครับ ขจัดคราบสกปรกรดน้ำต้นไม้ ฉีดทำความสะอาดอาคารได้หมดเลยนะครับ ทุกอย่าง เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างเลยนะครับ พอเปิดกล่องมาก็จะมีตัวปืนนะครับที่ยังไม่ประกอบ มีแท่นชาร์จ มีแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ให้ 2 ลูก แถมไปให้ถึง 2 ลูกเลยนะครับ ไว้สลับกันใช้งานนะฮะ ใช้งานได้ต่อเนื่อง มีกระปุกพ่นโฟม ปืนตัวนี้สามารถพ่นโฟมล้างรถก็ได้นะครับ มีแกนต่อปืนยาวนะครับผม ส่วนหัวพ่นทางร้านเราจะมีให้ 2 แบบนะครับ เป็นแบบตรงกับแบบกระจายนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีสายดูดน้ำแถมให้นะครับ ยาว 5 เมตร copper ต่อกรองสิ่งสกปรกนะครับ ตรงนี้จะเป็นบัตรรับประกันนะครับ สินค้าเรามีรับประกันให้ 6 เดือน และก่อนจัดส่งให้คุณลูกค้าทางร้านเราจะมี QC ทุกตัวนะครับ ว่าไม่มีปัญหาอะไร ฉะนั้นซื้อกับทางร้านเราปลอดภัยหายห่วงนะครับ ไม่ต้องวัดดวง ส่วนของแถมด้านล่างนะครับ เป็นชุดอุปกรณ์ car care ที่เราแถมให้นะครับ ตัวนี้มูลค่า 500 บาท เราแถมไปให้ฟรีๆเลยนะครับ ก็จะมีผ้าไมโครไฟเบอร์ 2 ผืนแถมให้นะครับ แว็กซี่ไว้เช็ดภายในหรือจะเช็ดยางก็ได้นะครับ เคลือบเงา ครีมขัดเงาของคาหน้านะครับ แถมไปให้ฟรีๆเลย น้ำยาล้างรถผสมแว็กในตัวเงาเลยนะครับ แถมไปให้นะครับ พร้อมฟองน้ำล้างรถนะฮะ เรียกได้ว่าไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเลยนะครับ ส่วนปืนนะครับ พอประกอบเสร็จก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับผม และความพิเศษของปืนตัวนี้ที่ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นทั่วไปนะครับ Power Max 1-40 เมตรนะครับ มอเตอร์ของเราจะเป็นมอเตอร์ทองแดงแท้ไม่ลดเกรดนะครับ สามารถดูดน้ำได้ความยาวของสายยางถึง 40 เมตรนะครับผม เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่บ้านเป็นสวน หรือเป็นบ้านเดี่ยวที่มีบริเวณนะครับ แค่หาถังน้ำมาก็มาต่อแล้วก็ดูดพ่นรดน้ำต้นไม้ได้ตามสบายเดินรอบบ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าแรงมากเลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวัง เดี๋ยวลองดูรีวิวการใช้งานเลยครับ ปืนตัวนี้สามารถพ่นโฟมล้างรถได้นะครับ โดยการเอากระปุกไปสวมนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าจะฉีดน้ำเปล่านะครับ แค่เอากระปุกออกนะฮะ แล้วก็เอาหัวต่อใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำเปล่าแล้วเครื่องถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ไม่แพ้ตัวไฟฟ้าเลยเดี๋ยวลองฉีดคราบสกปรกตามพื้นนะครับ ดูความแรงของปืนฉีดตัวนี้ ทดสอบรดน้ำต้นไม้นะครับผมกับการใช้สายยางยาว 40 เมตรนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู มอเตอร์ตัวนี้แรงดูดเขาถือว่าใช้ได้มากเลยนะครับ เอาไว้รดน้ำต้นไม้หรือดูดน้ำจากถังนะครับผม เห็นนะฮะ โอเคครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ขอบคุณครับ